สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออรอคนเข้ามาก่อนนะ อันนี้มาสาระนิดนึง คือเห็นไลฟ์เมื่อกี้ไลฟ์ของ พวกหมู่บ้านกิ๊กก๊อกอะฝากไปบอกเขาหน่อยด่วนเลย อย่าให้เด็กเล่นน้ำ ด้วยความหวังดีอย่าให้เด็กเล่นน้ำระบบปิด อย่าให้เด็กเล่นน้ำระบบปิดเชื้อโรคมันออกจากสารคัดหลั่ง มันไม่มีคลอรีนมันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีระบบหมุนเวียนของน้ำแล้วตอนนี้โรคระบาดอยู่อย่าให้เด็กไปรวมเล่นในบ่อน้ำระบบปิด เข้าใจไหมฝากไปบอกหน่อย อันนี้ไม่ได้จะมาแขวะหรืออะไรอันนี้เป็นห่วงเด็ก เห็นกำลังสร้างสระน้ำแล้วให้เด็กลงไปเล่นอย่าทำอย่าหาทำ ต่อให้ใส่แมสใส่อะไรก็ตามมันออกจากสารคัดหลั่งเนี่ยร่างกายของคนเนี่ย มันติดโรค มันไม่มีคลอรีนฆ่าเชื้อโรคมันไม่มีระบบไหลเวียนของน้ำ ไปดูสวนน้ำที่เขาปิดกันเยอะแยะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆเออเห็นเด็กแล้วกำลังจะไปลงไปเล่นน้ำแล้วเป็นห่วง อย่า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 หาทำอันนี้ไม่ดีไม่ดี มันออกจากสารคัดหลั่งน้ำลายหรืออะไรก็แล้วแต่เวลาเด็กมันว่ายน้ำเนี่ยรู้ไหมว่ามันฉี่ลงไปบ้างอะแล้วเชื้อโรคมันก็วนอยู่ในนั้น เออถ้าเล่นเล่นคนเดียวอย่าอย่าอย่าเล่นหลายคนแบบนี้มันไม่ใช่ไม่ถูกต้อง อันนี้เห็นแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ถ้าเป็นขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ เป็นห่วงเด็กกันมั่งดิเฮ้ย อันนี้ไม่ได้จะมาโจมตีนี่คือหวังดีอะเออถ้าไม่รู้ก็ไปหาดูข้อมูลซะหมอเขาก็ออกมาบอก คือเมื่อกี้มันเด้งขึ้นมาหน้า YouTube ก็เลยกดเข้าไปดูกำลังสร้างบ่อน้ำสระน้ำ ปล่อยมันไปเถอะ เอออันนี้แบบเห็นแก่เพื่อนมนุษย์ไง อันนี้เห็นแก่เพื่อนมนุษย์ เห็นแก่เด็กตาดำๆ เออถ้ามึงจะเล่นมึงเล่นกันเองอย่าให้เด็กลงไปเล่นแค่นั้นแหละถ้าพวกมึงจะเล่นมึงลงไปเล่นกันเองเลย อย่าให้เด็กลงไปเล่น สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่คือผมมาสงสารเด็กคือไอ้ผู้ใหญ่อะมันน่าจะรู้เรื่องไงรู้เรื่องรู้ราวไง อืมเป็นมาแล้วมันคุ้มไหมล่ะ ถ้าเตือนด้วยความหวังดีแล้วไม่ฟังก็เรื่องของพวกคุณแล้วล่ะ อืม ถ้าจะเล่นเล่นคนเดียวเล่นคนเดียวเลย เชื้อโรคมันวนอยู่ในอ่างมันไม่มีรูระบายน้ำเหมือนสระน้ำใหญ่ๆทั่วไปมันมีระบบหมุนเวียนของน้ำไปถ่ายเปลี่ยนน้ำตลอดเวลา อันนี้มันก็วนอยู่อย่างนั้นนะเอาเชื้อโรคลงไปอีกคนนึงมาจากที่นึงเอาเชื้อโรคลงไปเชื้อโรคลงไป โรคมันไม่ได้มีโรคเดียวนะจากการเล่นน้ำเนี่ย ที่เขาวิจัยออกมาเนี่ย พวกไข้หวัดมันก็ใช่เป็นเชื้อโรคอยู่ในนั้นน่ะ สวัสดีครับพี่พี่ ใช่ผมอันนี้คือเห็นแล้วมันรู้สึกแบบ เป็นห่วงเด็กๆแบบที่ไม่รู้เรื่องอ่ะเพราะความช่วยของผู้ใหญ่อ่ะ เพราะความช่วยความไม่รู้ของผู้ใหญ่ คือถ้ามันไม่มีโรคไม่มีใครไปว่าคุณหรอกช่วงเนี้ยคุณเข้าใจไหมคือตอนเนี้ยมันเป็นโรคระบาดที่เขาเป็นกันอยู่อ่ะ คุณเป็นผู้ใหญ่คุณควรที่จะบอกดีว่ามันไม่เหมาะ เออบอกฝากไปเนี่ยฝากผมเนี่ยฝากไปบอกพวกติ่งติ่งหน่อยบอกว่าเออช่วยห้ามหน่อยว่าตอนนี้มันไม่เหมาะ ไม่ใช่ว่าอิจฉาที่เด็กเล่นอะไรอย่างนี้กูเล่นมานานแล้วไอ้สวนน้ำสระน้ำเนี่ย คิดหน่อยว่าจะมาโจมตีเรื่องอะไร ก็บอกแล้วไงว่าเป็นห่วงเด็กมึงไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวมีดราม่ามันมีแน่นอนแหละ สวัสดีครับพี่พี่ ถามพระพุทธชินราชสุดแล้วครับ ไม่ฝากผมฝากไปบอกหน่อยนะเออใครที่มีกระบอกเสียงฝากไปบอกหน่อย พี่ตั้มพักผ่อนอยู่ครับ ฝากไปบอกหน่อยว่าอย่าเพิ่งให้เล่นตอนนี้ ไอ้เล่นมันไม่ผิดหรอก แต่ไม่ใช่ตอนนี้ช่วงนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่วิวัน เชื่อไม่เชื่อผมไม่รู้นะเพราะว่า สายเข้า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เชื่อไม่เชื่อผมไม่รู้แต่ว่าคือขอให้เอา ข้อความนี้ไปบอกว่าอย่าเพิ่งให้เด็กเล่นตอนนี้ได้ไหมแค่นั้นเอง ถ้าไม่เชื่อก็นั่นแหละแล้วแต่ตามสภาพผมถือว่าผมออกมาบอกแล้ว จะบอกว่ารู้เท่าถึงการไม่ได้นะรอบเนี้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ แค่บอกว่าอย่าเพิ่งเล่นตอนนี้แค่นั้นเอง ผมไม่รู้ผมจะบอกไงผมพิมพ์ไปข้อความมันก็ดันขึ้นเรื่อยๆดันขึ้นเรื่อยๆผ่านไปผ่านไป โอ้ยพูดจะไปอิจฉาทำไมครับแค่เล่นน้ำเล่นสระน้ำมันไม่ใช่เรื่องอิจฉาเลยอ่ะ อันนี้มันไม่ใช่การอิจฉาเด็กแค่ว่าเออยังไม่อยากให้เด็กอะลงไปเสี่ยงกับพวกโรคเราไม่รู้ใช่ไหมล่ะคนไหนมีโรคไม่มีโรค และเด็กมารวมกันต่อให้ห่างกันเมตรหนึ่งแต่น้ำอ่ะมันวนอยู่ในนั้นอ่ะมันวนอยู่ในนั้นสารคัดหลั่งจากร่างกายเนี่ยเหงื่อน้ำลายทุกอย่างเวลาสมมุติว่าเผลอเผลอเผลอสะอึกไปกินน้ำสักคำหนึ่งแค่นั้นมันก็ติดโรคแล้ว แบบมุดลงไปแล้วกลืนน้ำเผลอกลืนน้ำเด็กอะเนาะเราจะไปรู้ได้ไง เด็กมันเล่นสนุกมันไม่รู้เรื่องหรอกผู้ใหญ่อะควรจะคุม เด็กมันสนุกสนานมันไม่รู้ภาษีภาษาหรอก สวัสดีครับสวัสดีครับ ชาวบ้านที่นั่นคงคิดว่าโควิดไปไม่ถึงมันอยู่ที่ผู้ใหญ่ล้วนๆนะตอนเนี้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ เออเชื้อโรคมันวนอยู่ในน้ำแล้วน้ำมันไม่เหมือนพวกสระน้ำสวนน้ำใหญ่ๆที่มันมีระบบหมุนเวียนน้ำมีคลอรีนฆ่าเชื้อโรคมีระบบน้ำที่ดีอันนี้มันเป็นน้ำที่มาจากท่อประปาใช่ไหม เราก็เปิดใส่ในนั้นเสร็จทีเนี้ยปุ๊บเราไม่รู้ว่าเด็กคนนี้ไปเจออะไรมาบ้างเด็กคนนี้ไปเจออะไรมาบ้าง อาจจะไม่รู้ตัวถูกไหมล่ะแล้วก็มารวมกันเอาเด็กมาแช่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 ในน้ำอย่างเงี้ย กี่คนล่ะต่อให้ห่างกันเมตรหนึ่ง ไม่ได้อยู่ใกล้กันแต่เชื้อมันวนอยู่ในนั้นจากฉี่ของเด็กบางคนเราก็ไม่รู้ว่าใครฉี่บ้างฉี่ลงในบ่อน้ำถูกไหม จะไปรู้ได้ยังไงจะไปจับ มือใครดมได้ว่าใครฉี่ไม่ฉี่ถูกไหม เด็กอะเนาะ เวลาปวดฉี่มันก็ฉี่เลยในน้ำมันคิดว่าไม่มีใครเห็นมันก็ฉี่เลย แล้วเด็กบางคนก็แบบเล่นแบบเกินสนุกก็มุดน้ำแล้วก็เผลอกินน้ำเข้าไป เรียบร้อยไม่เป็นโรคนี้ก็อาจจะเป็นโรคอื่น บอกไปแล้วไม่รู้เขาเชื่อเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้แล้วแต่เขานะเขาโตโตเป็นผู้ใหญ่แล้วว่าน่าจะคิดได้ ถ้าเล่นคนเดียวแช่น้ำคนเดียวไม่มีใครว่าอย่ารวมหลายคน ใกล้ใกล้หายแล้วครับ เด็กเขาคือเด็กใช่ครับ ใกล้หายดีแล้วฮะ ไม่ใช่ใส่แมสลงเล่นน้ำมันจะตลกมากเลยนะ มันไม่ได้ช่วยนะถ้าใส่แมสแล้วลงเล่นนั้นพร้อมแมสเนี่ย คิดภาพดูว่าใส่แมสแล้วลงเล่นน้ำมันจะช่วยอะไรมันออกจากเหงื่อจากสารคัดหลั่งของร่างกาย อืม สารคัดหลั่งแล้วพวกน้ำลายเหงื่อของเหลวก็คือฉี่อะไรพวกเนี้ยมันออกหมด มันซึมออกตอนไหนเรายังไม่รู้เลย ไม่ใช่ใส่แมสลงเล่นบ่อน้ำนี่จะตลกมากเลยนะ มันไม่ได้ช่วยนะ ฝากไปบอกไปเตือนหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลงละ เดี๋ยวไปหาอะไรกิน น้ำว่าว <laughs> ถ้าน้ำว่าวเข้าไปในอะไรนะในอ่างแล้วแบบ มีผู้หญิงเล่นอย่างเงี้ยแล้ว อสุจิมันตายแล้วแหมเด็กใต้ผู้ใช้ผมเพลินเลย คุณตั้มไปไหนครับอ๋อพี่ตั้มพี่ตั้มพักผ่อนอยู่ครับ เดี๋ยวแกก็มา จะทำอย่างพิธีกุมภเมลาใช่ใช่ดูดิดูอย่างพิธีของที่อินเดียตายทั้งเท่าไหร่แล้วไปแช่น้ำศักดิ์สิทธิ์อ่ะ อืม เข้าใจว่าพิธีกรรมมันคือพิธีกรรมไงอันนั้นนะเข้าใจอยู่ แต่ช่วยดูสถานการณ์ด้วย ผมไม่รู้ว่าพวกคุณจะฟังผมหรือเปล่านะก็แล้วแต่ ถ้าบอกว่ามันไม่เป็นไรก็นั่นแหละแล้วแต่เวรแต่กรรม อันนั้นถือว่าธรรมชาติคัดสรรแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ มันโง่ ใช่ครับแล้วแต่เลยถือว่าออกมาเตือนแล้วนะ เตือนก่อนที่จะเล่นนะอันนี้คือเตือนก่อนที่จะเทน้ำลงไปด้วยนะ ที่ผมไลฟ์เนี่ยที่ผมไลฟ์สดเนี่ยผมเตือนก่อน ที่จะเทน้ำลงไปแล้วให้เด็กเล่นคือตอนนี้กำลังสร้างบ่อถูกไหมสร้างสระประกอบขึ้นมา ถ้าเบรกทันหยุดก่อน ควรเบรก ไม่ใช่ว่าเรา ไม่ใช่ว่าในใจเราแบบเอ้ยเชียร์ให้พวกมันเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยจะได้ติดโรคไม่ใช่ครับอันนั้นไม่ใช่นิสัยผม อันไหนที่ไม่ดีผมเอามาเตือน ผมเบรกก่อน ผมไม่ใช่เห็นความสะใจอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ผมเตือนก่อนผมสงสารเด็กเลยเตือนว่าเอออย่าเพิ่งให้เด็กเล่นตอนนี้แค่นั้นเองจะเล่นตอนไหนเรื่องของคุณแต่ไม่ใช่ช่วงนี้เวลานี้ ไม่ทันแล้วจะลงเล่นกันเรียบร้อยจริงเหรอพี่ผมไม่ได้เข้าไปดูไลฟ์ล่าสุดนะเห็นแต่ไลฟ์ประกอบสระน้ำอะ เล่นแล้วเหรอ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ตั้มด้วยนะครับ จริงเหรอครับพี่รุจิเล่นแล้วเหรอ เวนละ โหอย่ามาดราม่ากับความสุขเด็กเนี่ยพวกเนี้ยมันคิดยังไงสมองแบบทำไมวะแค่เด็กเล่นน้ำเราต้องไปอิจฉาคือไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นถ้าเล่นคนเดียวฟังนะถ้าเล่นคนเดียวในบ่อไม่เป็นไรแต่ถ้ามีสองสามสี่คือเชื้อโรคมันวนอยู่ในนั้นมันเป็นระบบปิด มันไม่มีคลอรินฆ่ามันไม่มีระบบน้ำที่ดี โหตาย เล่นแล้วด้วย นั่นแหละสาธุขอให้ปลอดภัยทุกคนครับแล้วแต่เวรแต่กรรม ถ้าความผิดครั้งนี้มันเกิดเพราะผู้ใหญ่นะพวกคุณจำไว้ว่าคือความผิดพวกคุณนะผมไม่รู้หรอกว่าจะติดหรือไม่ติดแต่ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาคุณจำไว้ว่ามันเป็นตาบาปของพวกคุณ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมปล่อยครับตามสบายตามนั้นแหละถ้าเล่นแล้วก็แล้วสวัสดีครับคงไม่ทันแล้ว ขอช่องผมแล้วครับพิมพ์แค่รันรันแค่นั้นแหละครับขึ้นเลย เออเวลาเราไปเตือนแบบด้วยความหวังดีนะไม่ได้แขวะไม่ได้อะไรคือแบบไปเตือนเฉยๆแล้วก็แบบบล็อกเตะอย่างเงี้ยคืออะไรวะ ไปอธิบายด้วยเหตุและผลว่าไม่ควรให้เด็กเล่นน้ำตอนนี้เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงโรคระบาดมันระบาดอยู่เขาก็บอกกันอยู่สวนน้ำเขาก็ปิดกัน คุณคิดดูเวลาพูดกันเนี่ยมันยังติดเลยใช่ไหมแล้วเด็กเล่นน้ำอ่ะสารคัดหลั่งมันจะไม่ติดง่ายกว่าเหรอ อ๋อส่วนไอซีรีส์กากตดรอก่อนครับเพราะว่าตอนนี้คอมระเบิดอยู่ คาถามันรุนแรงมากเลยทำคอมผมระเบิดเลย ผมหน้าบวมเหรอผมกินเยอะอะดีช่วงเนี้ย ช่วงนี้อยู่บ้านอย่างเดียวกักตัวอย่างเดียว กิน3-4 เวลา เขานึกว่าเราป่วนเขามั้ง นั่นแหละครับหาว่าเราไปป่วนอะไรวะอันนี้อธิบายข่าวมันก็มีออกคมๆว่าสาธารณสุขบอกว่าอย่างดเล่นสวนน้ำให้ระวังมันไม่ได้มีเชื้อแค่โควิดตัวเดียวเชื้อตัวอื่นที่มันเคยมีที่เขาทำวิจัยมามันมีอยู่ประมาณ4ตัวผมจำชื่อไม่ได้ แต่จำได้ไอ้ตัวหนึ่งอะอะเดโนไวรัสอะเดโนไวรัสเนี่ยเชื้อมันทำให้เกิดไข้หวัดที่มันมีแบบระบาดในสระน้ำนะอันเนี้ยคือเขาวิจัยมาจริงๆอ๋อขอบคุณครับ กักตัวทำกับข้าวอ้วน มีครับช่องผมรันๆนะครับแต่ไม่ค่อยได้อัพอะไรนอกจากซีรีส์กากตดอภินิหารกากตด เออกากตดฝากไปเตือนหน่อยนะกากตดอันนี้หวังดีอันเนี้ยอันนี้พูดแบบหวังดีเห็นแล้วผล ไม่ใช่ว่ามาด่ากูอีกนะกูอิจฉาเด็กนะไม่เอานะ พี่ตั้มพักผ่อนอยู่ครับ เดี๋ยวมุมกล้องหรือเปล่า บวมน้ำมั้ง ดูเหนียงดิ สวัสดีครับพี่ นั่นแหละครับจริงๆผู้ใหญ่เขาน่าจะเตือนเนาะแบบเออ เตือนหน่อยก็ดี จานหายไปหลายนึกว่าโดยกากเล่น <laughs> นึกว่าโดยกากกระทืบเหรอ อ๋อพี่ตั้มอยู่บ้านแล้วครับกลับมากรุงเทพแล้วครับ สวัสดีครับพี่คม กดไลค์กดแชร์ให้พี่ตั้มด้วยนะครับ แค่เด็กเล่นน้ำก็มาบูลลี่คือบางคนใช้คำว่าบูลลี่บูลลี่โดยสิ้นเปลืองอะ เหมือนประมาณว่าเอะอะก็เอาคำศัพท์เนี่ยมาพูดว่าบูลลี่บูลลี่บูลลี่อะไรวะบูลลี่มันคือการเหยียดรูปร่างหน้าตาทุกอย่าง ไม่ใช่การว่าเด็กการเตือนเด็กไปบูลลี่ไม่ใช่ บางคนแบบไม่รู้คำศัพท์ว่าบูลลี่แล้วก็ใช้แบบสิ้นเปลืองมากๆอยู่ที่บ้านอ๋อไม่ครับไม่ครับผมอยู่บ้านผมครับ อันนี้คือเขาเล่นกันแล้วใช่ไหมผมไม่ได้ดูไลน์แล้วอะ อ๋อเมื่อวานเล่นไปแล้วด้วยวันนี้เล่นอีก อ๋อเมื่อวานเล่นไปแล้วรอบหนึ่งวันนี้เล่นอีก ครับครับผมแค่เห็นไงผมเห็นเอ้ยแบบเลยเบรกดีกว่า หรือมันอาจจะพอช่วยได้หรืออาจจะช่วยไม่ได้แล้วไม่ทันแล้ว อืมเล่นเต็มเลย มันไม่เหมือนสวนน้ำอะมันไม่มีรูระบายน้ำมีมันจะมีรูระบายน้ำใช่ไหมท่อระบายน้ำมันจะเวียนน้ำเรื่อยๆเวียนน้ำใหม่เข้ามาปล่อยน้ำเก่าออกอันเนี้ยมันเป็นคอกเฉยๆแล้วเอาน้ำเท ไม่มีระบบระบายน้ำ คุณคิดดูถ้าเกิดติดมาติดกันหมดเลยนะ คือตอนนี้ที่โรงงานผมก็หยุดนะเพราะว่ามีคนที่อาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยคือเขาไปทำงานข้างนอกแล้วเขาอาศัยอยู่ในโรงงานเขาติดโควิดมาพวกผมก็ต้องกักตัวแต่ไปตรวจมาแล้วไม่เจอเชื้อ หยุดไปเลยประมาณ14วันครึ่งเดือนเดือนหนึ่งไปเลยดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ พอติดมามันเดือดร้อนไปหมดเลยนะ อืม กินข้าวกันหรือยังครับพี่ เขาไม่ดูข่าวว่ามันน่ากลัวเขาคงคิดว่าเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดามั้งครับ อืมพอเป็นมาก็รักษาเดี๋ยวก็หาย บางคนโชคร้ายลงปอดก็ นั่นแหละครับ รันพี่กาดเคยส่งมาจริงเหรอครับ <laughs> อันนี้ไม่รู้ครับ ที่รู้อสุรกายกาตดเอาหมด ลองมาหมด โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างละ เนาะแล้วเดี๋ยวผมมาใหม่ดีกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมาใหม่เนาะเดี๋ยวขอทำอะไรแค่ว่าขึ้นมาแบบ ด่วนแบบเห็นไงเพื่อจะไปเตือนเขาทัน ไม่ทันซะแล้วเดี๋ยวขอไปดูไลฟ์สดเขาดีกว่า เนาะ โอเคนะครับสวัสดีครับ